171กำลังจะจอดบ้านโป่งนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ รอไป 985
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งใช้ประตูทางลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งใช้ประตูทางลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ
นิวแหละ น้อง15ถอยหลังไป ห้าไปนู่น ห้าไปท้ายนู่น
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่และสุไหงโกลกครับ มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ได้รถชั้น2รุ่นมีห้องน้ำตรงกลางมาด้วยนะครับ แล้วก็รถนอนแอร์4คันเลย ยาวล้นชานชาลาเช่นเคยฮะ นับได้18คันนะครับไม่รู้ผมนับผิดหรือเปล่าถ้านับผิดต้องขออภัย